มันถอยหลังเข้าไปแล้ว
มาอีกแล้วครับ
นะ
เจอหนึ่งตัวครับ
หน่อยดีเลย
ไปเอา มันเตียนเนี่ย
มึงออกมาเบิ่งดิ
จะให้หมาดมบึ้งนะ
ไปแล้วแมนยูมาสนแล้ว
มันดมไม่เห็นไดมันต้องเป็นหนูเนาะก็กัดปากหมาไว้ไหน นี่ อุ้ยตัวนั้นไม่ต้องขึ้นไปดอก ทั้งถนนเขา
ลองก็
บ่ไปแล้วถ้าอุ่นเจนนะลุง ถ้าอุ่นเจนบ่ไปแล้ว ถ้าอุ่นบ่ไปปิดไว้เลย
แล้ว
ถ้าอุ่นบ่ไป ไปหูปุ้น
อุ่นไหมไหน
เออมันอุ่นบ่ไปแสดงว่าตัวหนูอุ่นไว้ปิดไว้
มันดันดิ ไว้นี่ มันออกไหม
หุ้ยอ่ะ
ทางเลือกสุดท้ายแล้ว
หัวตัวหนูบ่
บ้า งูเห่ากับงูสิงมาขึ้นเด้อ
นี่หัวมันขาวๆเลย
เคยไปขุดงูเห่าบ่ไหน
มีแต่ไปขุดหนูแล้วพองูเห่า
ห้วยมันอุ่นไปเด้อ
เนี่ย
มาอุ่นเหรอ
งูเตงอ่ะ
โอ้ พกกู เฮ้ยตุกตุกนี่
หาไม่
ครับ
ใหม่
อุ้ยตะห่างมาเลย
ตัวหนู
หนูอ้องูต้องอ้อเลย
หนูออกไปแล้วครับตัวหนึ่ง
ผักนี่
หนึ่งตัว
นี่หูนะ
อยู่ มันโผล่มา โผล่แล้ว เฮ้ย ดิ มันโผล่ขึ้นบ่
คุยดูดิ
เปิดตรงนี้เลยฮอด
กลัวไปทางนอกพุ่นเดี๋ยวมันแฟบหมุนไปพุ่นเนาะ
ตอนยิงหมาหมอยังไม่ได้มา
มันดิฟไงหมอดิฟกลับไง
หืมตอนขุดไป
แต่ว่าหางมันต้องอยู่ต้องปุ้นหรอหัวมัน
เห็นขาวๆหมุนเรื่อยไปทั้งพุ่นเนาะ ก็
ออกแล้วมั้งดูทางนู้นดิ
นำหัวไปเว้ยเดวิดมือ
น้ำหัวให้พอว่าที่พันขาอยู่นี่ดิ
ดินนะเนี่ย เอ้าเอาเลยนะ
เห็นปะ เฮ้ย คือมันกดๆอยู่ หาไม่อ่ะ
โอ้ยเอาสั้น
กูอ่อนๆเนาะ
ผมก็ไปทั้งพุ่นนี่สลุง
สุดบ่
ดินก็แข็งมากครับ
แต่ที่นี้
อันนี้หนูเรียนออกดิ นอน นี่ มา นี่ จัดการดิ
เอาพวกนี้
หันบนรวมกันนี้
อยู่ดมเนี่ยมันได้กินงู
อยู่หูไหนแถววะ
เอาตกหู
หูจิ้งเหลนนะ
บ้า
หัวจิ้งเหลนนะ
ตอนที่บ่าวลุงยิงเห็นเนี่ย
เห็นหัวมันอยู่
นะหัวตาไง
หัวจิ้งเหลน
คือตะงูไง แล้วก็ว่าตะงูเลย
ออกไปละโบ้
ตันแล้ว
ออกไปกระมัง
ไปงูนป่ะ
ไปไหนเนี่ย ออกไปละโบ้
ยัง
นอนถอยดิ
มันไม่มีการออกจากงู
ไปอีกเหรอไปรูนู้นเปล่า
หูนั่นหรอ
ผมว่ารูนั้น
เอาหูนี่ก่อน
ดูให้ทุกรูครับ
สุดแล้ว
หมด หมด
โอ้เด้อ
ไป ไม่ได้ ไม่ได้งูก็ได้หนู
เอาเลย
ตันแล้วตันแล้วตันแล้ว
ตันวะ
ตันตัน
ตันโล
ตัน ตันโผงถึงกันปะ
ตันบ่
ขึ้นเพิ่งวะ ขึ้นนี่
มันก็ตัวเงาเนี่ยไหนกินดิ
นี่กัน
ผมว่ามันต้องหูขึ้นนะ
ไป ยาเลย งัดทั้งเดียวไหน
นอนตรงนี้ เดี๋ยวจัดการนะ
เตือนหาอะไรวะ โทรศัพท์บอลลุงอ่ะ
ไปรูที่มีสายพานปะ
มันจะเป็นสายพานหรือเปล่าวะ
หนี ไป ไม่ได้เรื่อง
โอ้แล้ว โอ้แล้วลูกกระสุนนะ ส่งน้ำลูกกระสุนไปเลย
ลูกสุนก็จริงเหรอพี่
ของยิ่งมันไหลไปข้างนอก
งูมันเลื่อยพาไปเด้ เนาะมันม้วนเอามันม้วนตาไป เอาในส่วนนี้
อะไรก็เกิดขึ้นได้
ก็มัน
กลางสันนิษฐานเนาะ
ก็งูมันออกมาตรงนี้ใช่ไหมเรายิงปุ๊บ มันก็เลี้ยว ม้วนพาลูกกระสุนเข้าไปไง จริงๆอันเนี้ยใช่มันเจอรูนี้แหละ ผมจะซูมไว้ไกลๆก่อน
เฮ็ดเลย เดี๋ยวหูมันไปจะไม่หูเต่าหู
เฮ้ยเสียงหูเราเห็นนะกูว่าแล้ว มันเสียงหนูเด้ เสียงงูเด้นะ
พอแล้วพอแล้ว
นั่น
หูเต็งหรือหูเต่าเลยจ้ะเนาะ
เต่าเหรอ
กูไปอยู่หรอกกู
อยู่หูเต็งหรือหูเต่าเลยจ้ะเนาะ
เจอแล้วครับเจอแล้วครับ พ่อแม่พี่น้องครับ
เสียงคู่บ้านกูไปอยู่
หูเต็งหูเต็ง
ฮะ
สุด สุด สุด
เจอแล้วครับ
หูแดงหูเขาโพงอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมจุดเดียวนะ
มันไต่ตั้งปูนนะ
ตรงนี้
หูนะ
หูเต็งพี่ตัวคุณเลย
ไหน
เอาคนหัวเขาบ่ดี
เปิดก็เปิดก็
เดี๋ยวจะได้ช็อตเด็ด
นี่มาแล้วเซียนนะให้เซียนจบก่อนเลยนะ
โอ้เลยมันขู่อยู่ก็เลย
เต็งไปล้อ เจอแล้วครับเมื่อกี้มันขู่
ไหนเสียน่ะ
มันขู่ครับ ขู่ครับผม
ดิ เนาะ ตัวงู อยู่กองน่ะเห็นนะ
ขุดไปเวียงมาจกนะ
หัวเขาบดีจะเรียนหนีท่านมันแต่
สางวางนี่จะ
เออ
งูเห่าเด้น่ะบ่แม่นหนูเด้น่ะ
หายาวไปแปลได้ลุง แต่บางคนไม่หยัน
เขาบอกงูเห่าถอยหลังแล้วเนี่ย
แดดก็ร้อน หายด้วย
ร้ายมากเลยครับผมตัวเนี้ย
หายาวไปแปลนหาออกไปหาเสียงเฮงเลยน่ะ
ให้มันมาทำไม อ้าว
ไม่
บอกโจ๊กปลอม
เป็นบักไหนเห็นนี่
เห็นเบิดทุกคน
มันเข่าแท้วะเนี่ย
ว่าเขาของเด็กคูมั้งเนี่ย พี่หลีคูแล้ว
นวลบอกมาโกน
ฮะ
เฮ้ยนวลว่าคุยหนูไม่เลยมาโกน
พองูได้ปะเนี่ย
ไอ้ลุงไม่ได้ยิงติดแบ่งสัตว์โป๊ะซะนี่ลุงเขายิงอ่ะ
อหย่าง บ้าลุงยิงผมไม่ได้ยิงผมว่าจะยิง
ยิงถือกอะ
ที่นี่
ถืออย่าง
ถือหัวมัน
หัวงูเห่ามันโผล่ออกมาแล้วยิงที่มันก็เข้าไปก็เลย
นี่ลูกล้อเอาไหม
เฮ้ยมันขู่อยู่แถวหันเลย
น่ะถือเลยอ่ะมึงเลือดก็
แต่มันขู่ตรงเลยฟอฟอ มันขู่เลยเด้แต่มันหาตัวยังไม่เห็นน่ะเขาขุด
นั่นแหละอยู่หูนั่นแหละเรา
ถึง
เสียงก็เต้นเกิน
มือกับมือเดียว
มันเปียกๆทั้งเต่ามันนี่
น้ำขึ้นไป
น่ะก็บอกออมเอา
อันตรายนะครับ น้องๆห้ามลอกเลียนแบบนะครับ
โอ้ยกูแล้วหินลมก็บอกหมอตามกูดิแล้วกูมาไทยแม่งกันละ กูกลัวเมื่อยคือบักไหนละ
ผ่านไป9 นาทีนะครับ
กูก็ถ่ายได้ถ่ายวิดีโอไว้แล้วก็ผมต้องพูด
มันเอกคนมันนุ่งหนัง
มันญาติตายไปแล้วติดไหน
มันบอกว่าปวดพาตรงไหน
ซ้ำเมียซ้ำเมียสอยกูเลี้ยงให้ไรอะ
มันค่อยๆโผล่
เอาเนาะคือนอนไหน ไหนเอาแม่เจ้าก็ยืนจอยแล้วแม่ค่อยที่เลี้ยงให้เจ้า
มันขู่ฟอๆมันอยู่ก็เลยมันเอา
จักเสียงหนูหรือเสียงงูบู
แล้วก็หำหมอยกันไม่ทุกคนหลงมาใส่เอง ตับหัวเอาไหมบอกเลย
ไม่รู้หรอกหูไตน่ะ มันไม่โผล่หรอมันโผล่โผล่ด้วย
อยู่นี่
เออมันต้องอยู่ในโพรงนี่ละ โผล่โผล่ไตเชิงอยู่เนาะเอารถไถบ่ คอยไหนคอยจอบ
ดอกยากเลย
โอ้ย เออว่าสัตว์จอบกูอยู่ไหนวะ ฮะ หายไหมนะ
เม็ดเลยกระจอบก็บินเม็ดเลย
กูบ่กินก็ได้เด้ล่ะงูกูบ่กินได้เด้ ไหนครูไหน ได้ยินเสียงอยู่แค่งูหายไปไหม
แล้วมึงถ่ายไปเลยดิแล้วกูจะ
เสียงเต็มหูเลยดิ
ตัดเลยถ่ายไปแล้วนะแล้วค่อยตัดต่อเอาถ่ายไม่รู้นะ
คู่ผู้โพดบ่เห็นมันไหม
มันก็ต้องไปเรื่อยตามหูแล้ว
ไปอยากติ๊กว่าเห็นหมอ มันบักคือนะมือเดียวนะ
มาได้เปิดเหรอ
เด้พอแล้ว
เห็นแล้ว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 
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูบ้านกูบ้าน
โดนครับ
หมอ ถ่ายถ่ายไปแล้วลูก เออเว้ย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 ยิงสิลูกลูกมึงอะอยากติ๊กลูกอะ
เข้า
โอ้ยคือมาเสียงสักคอนไปเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ โอ้เม็ดกันเลย ลูกกระสุนก็คว้าประทันเลย
เม็ดเลยใคร
เม็ดเขาเลยตัวนี้
เอาไปห้องเราแล้ว
ที่ละกลางถนนที่ละบัน
ต่อไม่เลยตัวนี้ เวนกำ
เสียงกับภาษาไปเนาะเมื่อกี้เนาะ
เออ
อย่ามันเป็นแผลจะ
โอ้
งูบ่แม่นงูสิงเนี่ยเพราะสิแลนมาคุบเอาขาหักขาหันอยู่เนี่ย
โอ้ยเมื่อกี้บ่จับหางกันเลย
เม็ดกันเลย
ครับ ต่อไม่ต่างหาก
มันต้องมีหูสอดทางกันแหละ
หมาบอกเชิงบริษัทดอกตันนะ
ไม่ได้สั่นพี่หมอไม่ได้กิน <laughs>
ลูกกระสุนก็เสือกำไปลูกเดียวมั้ง
ต่อยังนะ
เราได้เสียมกับภาษาไปเนาะ
ไอ้หมอ มันต่อตะหางไอ้อย่างเงี้ย
สองลูกนึงกระเทอะลูกนึง
ฮะ
สะเดาสะเดา
กระเดา
ตัวด้วยกันละ ไปเพื่อเอารถไปใส่เขาอ่ะ ไอ้วิทย์
ผมก็เลยพี่ครับ
หกล้อ
มันจักแล้วคนบีบแต่มัวเนี่ย
เจ้าบอกให้ผมไปเนาะ มันหายบอกกันนี่
กูรู้แล้วเพิ่นบีบแต่ตัวแล้วกู
ทีเราบ่มีดำเด้อกูเดี๋ยว
โอ้ย
เนี่ยหน้ามืด
เสียมนะเมื่อกี้ก็ลืมไป ซักไปเลยนะมันก็ไม่ได้โดน
เฮ้ย ฝีมือที่ยิงอยู่วะ
ใครอุ้ย ซื้อมาต่อร้องน้ำเนี่ย
เฮ้ยเราก็น่ะที่แรกนะ
แต่จะล้อ
ก้อยหนึ่งหนึ่งไปอยู่
ลกบิมไปเลย
เด็ดกันเลย
กาหางอุ้ยอะ
เด้พอแล้ว
เด้แบงขดอยู่ฮะนะ
เสียบ
ปล่อยจะปล่อยมันหัวมันออกก่อน
มันจะเละเละแล้วเลย ยังเป็นแย่งกันเด่นนี่ก็
ที่ซับเนี่ย
ออกมาก็ปล่อยมัน
เสียมนะ
ยิง
เออ
เรียบร้อย
กดอีกทีนึงมาถือ
ไอ้เสียงก็ไม่ยิงนะ
เอาเสียมมาก็ สับเลยมึงก็ยากของมันนี่นะ
อ๋อ
จับหางไอ้เสียงจับหางฟาด
กดเลย นับไปอีกนี้
อืม
เดี๋ยวกระสิทธิ์ออกมาตั้งที่นึง
ขาคอยอย่างนี้
เดี๋ยวลูกกดได้กันนะ
เออยังบ่ถึกนะเสียงถามบ่ถึก
ตายแล้ว
ฮะเขามาถึงเลยเนี่ย
เอาถึกแล้วถึกแล้วเอาเลย
ไว้ก่อน เอาเสียมออกกูสิ
สามแค่ละแล้วก็ตอกของ
เอาเอาจุกเอาด้ามจอบไอ้สันจอบมาตอก
เอาเสียมมันก็มันออกแล้วมันตายแล้ว
ยังเอาด้ามเอาจันจอบนะมาเคาะด้ามเสียมเลย เออ
คองูเลยเขาเสียมเลยคอมือกูว่า
เออ เออเออ พอ
ยังว่าขาด
ขากระต่าย
บ่ขาดเหนียว
เอาขึ้นไปเต้งถนนนะ
มาครับใครจะเอาหัวงูเห่าไปทำที่เกาหลังก็
เอาออกมาเพียแกนเพีย
โทรมาได้ครับเบอร์นี้
เอาแล้วมันเกี่ยวเสาไปเลยนะ
ตัวอย่างงู
บ่ตายเกี่ยวเอ้ย
ปล่อยนะมันตายดีแต่จันเนี้ย
ตายแล้วเด้อไปแล้ว
เหวี่ยงมาข้างหลังเลย
เอาขึ้นไปเต็งถนนบ่ได้ไปตัดกอมันนะ
ตายแล้วตาย
มันยังดึบดึบอยู่เลย เนาะ
โอ้อันนี้มันดึกดึก เรื่องมันดึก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 
เสาต่อลุงเสาต่อซับ
เฮ้ต่อ
เงินเหรียญหนังมันแล้วนะ
มีดู เละถึงเลย
มีด
เอา
เอาใส่มีมันผลน่ะนะ
เต็งถนนพวกนี้
เอาขึ้นมากินดินแกนพี่นะ
ไปเอาอยุ่หมองท่อ ถามนะสีละนวลนั่นตัวนึงซ้ำกันนี่ล่ะ
เมื่อไหร่เนี่ยขึ้นนะ
ฮะ
เมื่อไหร่
มื้อนี้ล่ะมันขึ้นแล้วมื้อนี้ แต่ว่าตอนนี้มันเผาไปแล้ว
ไอ้นั่นตัวดึงหางเลยวัน
ไอ้หนูประกาศ
งูสิงว่ามัน
แบบนะดึงไหม
เล่นคือตกขึ้นนะ
มาก็เจอในนั้นบอกครูกูอยู่ในไปเลย
ลูกนี่ลูก
มึงเห็นเขาถือไหมเนี่ย มึงไปถ่ายหาอะไรดินแล้ว
เอา โอ้โห
เนี่ย ดูงูเนี่ย
ทอดเนี่ยให้แล้วกู
โอ้ไปถ่ายดินไปถ่ายดูทำไม
ปั๊บเลย
เขาให้ถ่ายงูไปถ่ายแต่ขี้ดิน
กูใส่เลยฮะ